มันหกร้อยกว่าบาทมันมีบิลอยู่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมา เปิดอาชีพใหม่ค่ะเพื่อนๆ เปิดร้านขายน้ำค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ทำความสะอาดนะคะเพื่อน เปิดร้านร้านมันกวาดก้อนค่ะแล้วจึงสิล้างค่ะเพื่อนๆ มาขายน้ำค่ะ ขายน้ำ น้ำดื่ม กลับมาจะกรีดยางแล้วค่ะ ให้คุณสามีกรีดผู้เดียวเจ้าของก็เลยมาขายน้ำค่ะเปิดร้านขายน้ำ อยู่ในตลาด อยู่วันในตลาดและอยู่ในเขตเทศบาลอำเภอนางรองค่ะอยู่ใกล้มหาลัยเทคนิคอำเภอนางรองค่ะพี่น้องมหาลัยเทคนิคนางรองค่ะพี่น้องพี่น้อง ไปล้างน้ำแล้วบัดนี้ น้ำราดแล้วก็เอา แฟบใส่ค่ะ แฟบใส่แล้วก็ เอาไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดๆค่ะพี่น้อง ใส่ยายแก้ว ล้างพื้น ร้านขายน้ำเลยค่ะเพื่อนๆมามาซอยกัน ล้างแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วแต่ฝั่งทั้งพูนค่ะ ทางนี้ล้างหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะล้างโต๊ะออกมาค่ะในห้องนี้ก็ล้างล้างหมดแล้วค่ะ ล้างโต๊ะข้างๆฝาข้างคนนี่ล้างหมดแล้วค่ะเพื่อนๆคนเก่าเขาขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก็สิสกปรกนิดจังน้อยค่ะเพื่อนๆพอดีเราจะขายน้ำ ล้างเรียบร้อยแล้วนี่ล้างโต๊ะออกมาค่ะ มาล้างนี่ค่ะ ว่างวะค่ะเพื่อนๆสองห้อง สองคูหา มาทำอาชีพใหม่ค่ะช่วยกัน ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างค่ะ อันนี้ก็มีอีกห้องหนึ่งห้องนอนมีสองห้องค่ะเพื่อน ห้องนอนมีสองห้อง ห้องน้ำมีห้องหนึ่ง นี่ค่ะอันนี้ก็ห้องน้ำ อันนี้ก็ห้องอีกห้องหนึ่งค่ะเพื่อน มีสองห้องค่ะห้องนอนแต่ว่าประตูที่ฝืดได้จักหน่อยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของอะค่ะไม่ได้นอนแล้วค่ะ นี่ค่ะข้างหน้า ตรงข้าม เอ้ยตรงข้ามกับครัวคุณยาย ฝั่งนี้มันขายกับข้าวขายก๋วยเตี๋ยวค่ะขายอาหารตามสั่งน้ำค่ะ ข้างๆก็สิเป็นร้าน ชากาแฟ ข้างๆกับ ตรงมหาลัย เทคนิค นางรองค่ะเพื่อน อยู่ใกล้ๆกัน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ไปเที่ยวใส่ก็แวะมาซื้อน้ำนะคะ ซื้อน้ำ แช่เย็น ซื้อน้ำแข็งใส่ในแพ็คขาว แพ็คใส่น้ำแข็งอะค่ะเอาน้ำแข็งเทแล้วก็เอามาเอาขวดน้ำแช่ไปกินนำทางนะคะนะคะ มหาลัยเทคนิคอำเภอนางรองเดี๋ยวเขาจะเขียนมหาลัยเทคนิคนางรองค่ะเพื่อนๆมองนี้จะเป็นร้านกาแฟค่ะ นี่ทางค่ะใกล้ๆค่ะเพื่อนๆนี่ ข้างๆกัน หาง่ายค่ะ มื้อนี้ก็แดดร้อนๆค่ะ ตอนแรกก็ฟ้าครึมๆค่ะ ใกล้ๆค่ะเพื่อนๆอย่าลืมเด้อผ่านไปผ่านมาบ่ได้ที่ไปเที่ยวก็มาแวะซื้อน้ำไปดื่มตามทางเลยค่ะ ซอยอุดหนุนเนี่ยค่ะซอยอุดหนุนอาชีพใหม่ของยายแก้วค่ะเพื่อนๆมาได้ไปกรีดยางแล้ว กลับจากบึงกาฬ มาขายน้ำอยู่บ้านเฮาคือเก่าค่ะเพื่อนๆเนี่ยตรงข้ามครัวคุณยายค่ะขายอาหารตามสั่งค่ะ เตี๋ยวหมูตุ๋น เสียงรถดังได้จักหน่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็ จะเอาเลทมาวางค่ะเพื่อนๆ หาง่ายค่ะเพื่อนๆร้านกาแฟ ดินมังกรค่ะ น้องเอาผ้าเลนมาวางแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปยาวนิดจังหน่อยเลยค่ะเตรียมของลงเดี๋ยว ตอนหนึ่งทุ่มค่ะน้ำมาลงค่ะเพื่อน น้องไส้เอาเลนมาวางไว้ก่อนเดี๋ยวทุ่มหนึ่ง น้ำขวดจะมาลง ดูนาถนนค่ะเสียงดังได้จักหน่อย ค่ะ นี่น้ำมาลงแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำมาแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆค่ะ ลงได้ครึ่งหนึ่งอันนี้น้ำถ้วยค่ะเพื่อนๆ น้ำถ้วยก็มีด้วยค่ะ ผ่านไปผ่านมาอยู่ไกลๆ แวะซื้อมาอุดหนุนแน่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่มารับชม มาชมอาชีพใหม่ของยายแก้วค่ะ ขอบคุณทุกกระดิ่งติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่มาเบิ่งโฆษณาให้ค่ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆค่ะนี่ปังกุ้งก็มานำปังกุ้งมาเฝ้าอีพ่อเพิ่น นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆสวัสดี